เล่าเรื่องเพลินวันนี้เสนอตอนเธอคนเดียวไม่เคยพอ ในบางช่วงของชีวิต เราอาจเจอใครบางคนที่รักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข และในเวลาเดียวกันก็อาจมีอีกคนหนึ่ง ที่เข้ามาทำให้หัวใจเราเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ แล้วถ้าคุณเลือกไม่ได้ล่ะ คุณจะรักษาทั้งสองคนไว้ หรือจะกล้ายอมรับความจริงว่า ความรักที่แท้จริงไม่เคยแบ่งปันกับใครได้เลย เรื่องราวต่อไปนี้ คือเธอคนหนึ่งที่มีรักสองทาง แต่จบลงด้วยการไม่เหลือใคร เธอไม่ได้เลวร้าย เธอแค่โลภในความรักจนลืมไปว่า หัวใจของคนอื่นก็มีค่าไม่แพ้ของเธอ และนี่คือเรื่องราวของเธอ เธอคนเดียวไม่เคยพอ เตรียมใจไว้ให้ดี เพราะบทเรียนของหัวใจในคืนนี้อาจเจ็บกว่าที่คุณเคยรู้สึกมา น้ำหวาน หญิงสาวหน้าตาดี มีเสน่ห์ ฉลาดพูด และดูน่ารักในสายตาของใครต่อใคร เธอไม่เคยขาดผู้ชายที่พร้อมจะรักและดูแล แต่ปัญหาคือ เธอไม่เคยรักใครได้แค่คนเดียว ในคาเฟ่เล็กๆ ย่านอโศก น้ำหวาน ยิ้มหวาน ส่งกาแฟให้ชายหนุ่มตรงหน้า
พี่โทษ น้ำหวานใส่น้ำตาลเพิ่มให้นะ รู้ว่าพี่ชอบหวานหวาน
น้ำหวานนี่รู้ใจพี่ตลอดเลย ถ้าพี่ไม่ได้เธอ พี่คงเหงาตายแน่
เธอ ยิ้มให้เขาอย่างใสซื่อ แต่หลังจากพี่ทศเดินออกไป เสียงแจ้งเตือนในโทรศัพท์ดังขึ้น พัด
เลิกงานยัง เดี๋ยวแวะไปรับนะ คิดถึง
น้ำหวานพิมพ์ตอบกลับอย่างรวดเร็ว
คิดถึงเหมือนกันค่ะ วันนี้อยากกินชาบูด้วยกันนะ
เธอเลือกไม่ได้ เพราะพี่ทศคือคนที่มั่นคง ดูแลเธอเหมือนเจ้าหญิง แต่พัดคือความสนุก ความเร้าใจ และอิสระ และเธอก็อยากมีทั้งสอง เพื่อนสาว
น้ำหวาน แบบนี้มันไม่ดีนะ เธอหลอกทั้งสองคนเลย
ฉันไม่ได้หลอก ฉันแค่ยังเลือกไม่ได้ ฉันรักทั้งคู่จริงๆนะ
แล้วถ้าเขาจับได้ล่ะ
น้ำหวานนิ่งไป ไม่ตอบ เพราะแม้แต่เธอเองก็รู้ว่าเธอกำลังเล่นกับไฟ วันหนึ่ง พี่ทศส่งข้อความมาหาเธอ
ๆ คืนนี้พี่อยู่แถวคอนโดน้ำหวาน พี่ขอขึ้นไปหาได้ไหม
แต่เธออยู่กับพัทธา น้ำหวานรีบตอบกลับ
วันนี้ไม่ค่อยสบายค่ะ พี่พักผ่อนก่อนนะ เดี๋ยวโทรหานะ
เธอหันไปกอดพัดต่อ แต่ไม่รู้เลยว่า พี่ทศกำลังยืนอยู่หน้าคอนโด และเขาเห็นทุกอย่าง ความจริงเจ็บยิ่งกว่าคำโกหก วันต่อมา โทรศัพท์ของเธอดังขึ้น ทศ เสียงเย็นชา
เราคุยกันหน่อยไหม น้ำหวาน
เธอรีบไปหาเขา พี่ทศยื่นโทรศัพท์ให้ ข้างในคือข้อความแชททั้งหมดระหว่างเธอกับพัดและภาพที่เขาถ่ายไว้เมื่อคืน ขณะที่เธอกอดกับผู้ชายอีกคน
ทำไมถึงทำแบบนี้ พี่รักน้ำหวานหมดทั้งใจนะ
หนูขอโทษ หนูไม่ได้ตั้งใจ หนูแค่
ไม่ต้องพูดอะไรอีก พี่พอแล้ว
เธอพยายามติดต่อพัด แต่เขาก็เงียบ จนวันหนึ่งพัดตอบกลับมาเพียงประโยคเดียว
ฉันไม่ใช่ของเล่นนะ น้ำหวาน ขอให้เธอเจอในสิ่งที่เธอทำ
ทุกอย่างพังทลาย ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง ไม่มีแม้แต่เพื่อนที่จะปลอบเธอ เธอกลายเป็นข่าวซุบซิบ ถูกตราหน้าว่าเป็นผู้หญิงหลอกลวง ในร้านกาแฟเงียบๆวันฝนพรำ น้ำหวานนั่งอยู่ลำพัง โต๊ะตัวเดิมที่เธอเคยนั่งกับพี่ทศ กาแฟร้อนๆถูกวางลงตรงหน้า แต่ไม่มีใครนั่งฝั่งตรงข้ามอีกแล้ว เธอเปิดมือถือขึ้นมา เหมือนคนที่ยังรออะไรสักอย่าง ทั้งที่รู้ว่าไม่มีใครจะส่งข้อความมา แต่สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอกลับเป็นโพสต์ใหม่จาก เฟซบุ๊ก ของพี่ทศ ภาพถ่ายพี่ทศในชุดสูท จับมือผู้หญิงคนหนึ่งอย่างอ่อนโยน ใต้ภาพมีแคปชั่นว่า ขอบคุณที่เข้ามาเยียวยาหัวใจคนที่เคยพัง น้ำหวานมองภาพนั้นนิ่ง เธอพยายามยิ้ม แต่ใบหน้ากลับบิดเบี้ยว เธอเลื่อนลงอีกนิด โพสต์ถัดมาคือภาพของพัดกำลังยืนอยู่หน้าคอนเสิร์ต ข้างๆเขามีผู้หญิงอีกคนที่กำลังหัวเราะอย่างมีความสุข ข้อความใต้ภาพเขียนว่า ครั้งนี้ ผมจะไม่รักผิดคนอีกแล้ว มือเธอสั่น หัวใจแน่น น้ำตาไหลออกมาเงียบๆ โดยไม่ต้องมีเสียงสะอื้น น้ำหวาน พึมพำกับตัวเอง
สุดท้าย คนที่รักฉันจริงก็เดินจากไป พร้อมกับหัวใจของเขา พร้อมกับความรักที่ฉันไม่เคยรักษาไว้ได้
เธอพยายามกลั้นน้ำตา แต่ความเจ็บมันมากเกินกว่าจะเก็บไว้ โทรศัพท์เธอเงียบ ไม่มีข้อความ ไม่มีใครโทรหา ไม่มีใครเหลียวแล ร้านกาแฟปิดไฟลงทีละดวง เธอยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น เหมือนเธอกลัวว่าถ้ากลับบ้าน เธอจะต้องยอมรับจริงๆว่า เธอไม่เหลือใครอีกแล้ว ก็จบลงไปแล้วนะคะ บางครั้งความรักก็ไม่ใช่สิ่งที่เราตามหาเพื่อเติมเต็ม แต่คือบทเรียนที่เข้ามาเพื่อสอนว่าหัวใจของคนอื่น ไม่ใช่ของเล่น และเมื่อบทเรียนจบลง ไม่ใช่ทุกคนที่จะยังอยู่เพื่อให้อภัยเรา เธอเคยมีทุกอย่างในมือ แต่กลับปล่อยหลุดลอยไปด้วยคำว่า ไม่พอและสุดท้าย เธอก็เหลือเพียงความเงียบที่ไม่เคยโกหกใคร คุณเคยรักใครและทำลายเขาด้วยมือของตัวเองหรือเปล่า ถ้าเรื่องราวนี้ทำให้คุณรู้สึกบางอย่าง อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดความรักครั้งต่อไป เพราะในโลกของหัวใจไม่มีใครรอดพ้นจากผลของความลวง